สัทธาตถาคเตอจลาสุปดิทิตาศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว สีลัญจะยะสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง และศีลของผู้ใดงดงามเป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้า สังเคปสาโทยัสสัสสิอุชูภูตัสสะทัสสนังความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์ความเห็นของผู้ใดตรง อาทาลิโทติตังอาหุอโมคันตัสสะชีวิตังบัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จนชีวิตของเขาไม่เป็นหมัน ตัสมาสัทธันจะสีลัญจะปสาทังธรรมทัสนัง อานุยุนเชธาเมธาวิสลังพุทธานาสาสนังเพราะเหตุนั้นแลเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ผู้มีปัญญาควรพอกพูนศรัทธาศีลความเลื่อมใสและความเห็นธรรมให้เนืองเนืองสาธุสาธุสาธุ เก่งมากลูก